ต่อตัวพี่จะ ขึ้นปีนเสานะครับ อ่า โอ้ขึ้นมาอีกแล้วครับ อ่ามีการตอนนี้มีการยืนแล้วครับโอ้ตอนนี้ อ่ามีการยืนแล้ว อันนี้เสียว ตัวน้อยขึ้นสูงแล้ว เอ้ย โอ้ยเสียวจังเลยอ่ะ เก่งมากลูกเอ้ยค่อยๆลงเด้อ ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลงมาครับค่อยๆลงมาเสียว เอ้ยครับ เสียวครับตัวดีมากเสียวเมื่อกี้ <laughs> นอ เสียวมากเสียวมากเสร็จเรียบร้อยการแสดงชุดนี้ <laughs> สั้นๆง่ายๆแต่น่ากลัว <laughs> เสียว